สวัสดีครับ วันนี้ผมโดน แฟนผมด่ายังกระหน่ำซัมเมอร์เซล เรื่องน้องอเลนหรืออเลนอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าแค่ว่าวันนี้ผมโดนด่า คือ กูโดนด่าหนักจริงๆเว้ยคือแบบไม่ได้โดนด่าแบบเบาๆอ่ะ โดนด่าแบบ มึงก็มาลุงได้แล้วทำไม ไม่ได้โดนด่าอยู่เฉยก็โดนโดนแล้วก็โดนอีกแล้วไม่รู้จะโดนทำไมนักหนา แต่เขาก็ไม่ได้ด่านะครับเขาก็แค่พูดแต่ว่าผมอะบอกกับเขานะว่าผมกับคนพวกนี้นะครับ คือพวกพี่ตั้มนะครับผมเป็นแค่พี่น้องกัน ผมเป็นแค่พี่น้องกันคนก็รู้อยู่ นะครับแล้วก็ ถามว่าเว็บหาคู่ที่ผมเล่นอะ เขาไม่ได้มาด่าผมเรื่องน้องเรื่องนั้นเลยคือ เขาด่าแค่ว่าเรื่องที่ว่าเล่นเว็บหาคู่นะครับแล้วก็โดนด่านะครับก็คือว่าโดนเจ็บอย่างหนักแล้วก็เพลงเมนาจ๋าฉันยังรักเธอเสมอทุกค่ำคืน โดนด่าแบบผมไม่ได้โดนด่าแต่เขาพูดแบบเหมือนห้วนๆอ่ะ เดี๋ยว ก็โดนอะไรอีกอ่ะก็ คลิปนี้ผมก็โดนด่าอย่างหนักนะครับ จะอ้วกแตกไปแล้วเนี่ยโดนด่า บ๊ายบายครับ